เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรนะคะ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลุย สาม จังหวัดชายแดนใต้นะคะ เร่งแก้ไขปัญหาเอกสารสิทธิ์ ประสานกระทรวงทรัพยากร เร่งรัดดำเนินการพิสูจน์สิทธิที่ดินทำกินพร้อมผลักดันสร้างอัตลักษณ์ทุเรียนทรายขาว สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร และก่อนไปรับชมรายละเอียดกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะคะ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจราชการติดตามการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะคะ ที่จังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีลงพื้นที่ติดตามรับฟังปัญหาของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดปัตตานี โดยมีประเด็นสำคัญอยู่สี่เรื่องนะคะ หนึ่ง ปัญหาที่ดินทำการเกษตรที่เป็นเอกสารสิทธิ์สคหนึ่ง สอง การส่งเสริมทุเรียนทรายขาวให้เป็นทุเรียนคุณภาพ สร้างอัตลักษณ์ให้กับอำเภอทรายขาวและเป็นจุดขาย สาม ปัญหาประมงพื้นบ้าน และ สี่ การเพิ่มพื้นที่แหล่งน้ำเพื่อการเกษตร โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรได้เปิดเผยว่าปัญหาที่ดินทำการเกษตรที่เป็นเอกสารสิทธิ์สคหนึ่งเป็นปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอันดับต้นๆในจังหวัดปัตตานีนะคะ โดยได้ขอให้กระทรวงเกษตรเร่งรัดแก้ไขพื้นที่ทำกินในเขตตำบลทรายขาว และตำบลใกล้เคียงเนื่องจากมีผู้ได้รับผลกระทบไม่น้อยกว่า สองพัน ครัวเรือน เพราะพื้นที่ดังกล่าวปัจจุบันมีการกำหนดให้เป็นเขตป่าไม้ ก่อนและหลังที่ประชาชนเข้าไปทำประโยชน์ เพื่อปลูกยางพารา ปลูกทุเรียน และที่อยู่อาศัย โดยในเรื่องนี้นะคะ ตนได้ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเบื้องต้นอาทิ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกระทรวงมหาดไทยแล้ว โดยจะหารือร่วมกันถึงแนวทางแก้ไข เพราะเพราะชาวบ้านไม่สามารถเข้าทำการปรับปรุงพื้นที่เพื่อทำการเกษตรได้นะคะ โดยเฉพาะการปลูกทุเรียนทรายขาวซึ่งเป็นผลผลิตที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร แต่อย่างไรนะคะ จะต้องเร่งรัดดำเนินการพิสูจน์สิทธิ์ว่าเป็นของประชาชนจริงหรือไม่ก่อนที่จะประกาศเป็นเขตอุทยาน โดยจะขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน เพื่อให้สอดคล้องกับแนวพระราชดำริ ให้คนอยู่คู่กับป่าไม้และเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้รับสิทธิการใช้ที่ดินอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้ นอกจากนี้ก็ยังได้ผลักดันให้เกษตรกรชาวสวนทุเรียนนะคะ ผลิตทุเรียนทรายขาวให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน เพื่อสร้างอัตลักษณ์ให้กับอำเภอทรายขาวและเป็นจุดขายดึงดูดนักท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยส่งเสริมการผลิตในรูปแบบแปลงใหญ่เพื่อลดต้นทุนซึ่งตำบลทรายขาวมีทุเรียนเป็นพืชเศรษฐกิจหลัก พื้นที่ปลูกทุเรียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งหมดจำนวน แปดร้อยสามสิบหกจุดห้า ไร่นะคะ เกษตรกรจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือน ผลผลิตที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วจำนวน ห้าร้อยสี่สิบห้า ต้นทั้งนี้นะคะ ยังพบว่าปัญหาการระบาดของศัตรูพืชหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน ดังนั้นจึงได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรในการป้องกัน รวมทั้งส่งเสริมเทคโนโลยีและนวัตกรรมป้องกันการกำจัดหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ผลผลิต กระทบต่อคุณภาพของผลผลิตทุเรียน และสร้างความน่าเชื่อถือต่อผู้บริโภค ส่วนปัญหาของชาวประมงพื้นบ้านจังหวัดปัตตานี พบว่ายังขาดเครื่องมืออุปกรณ์ องค์ความรู้สำหรับใช้ในการดำเนินงานในกลุ่มวิสาหกิจชุมชน โอรังปันไต โดยในเรื่องนี้กระทรวงเกษตรยินดีให้การสนับสนุน เพื่อให้เกิดการทำประมงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อันจะนำไปสู่การสร้างงานสร้างรายได้ พร้อมๆไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะ อีกทั้งได้ผลักดันในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่แหล่งน้ำ เนื่องจากปัตตานีมีน้ำต้นทุนน้อย จึงมอบหมายให้กรมชลประทานศึกษาร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อแก้ปัญหาน้ำอย่างเป็นระบบให้ครอบคลุมทั้ง สิบสอง อำเภอในจังหวัดปัตตานี แจ้งข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ธรรมนัสลุยสามจังหวัดชายแดนใต้เร่งแก้ไขปัญหาเอกสารสิทธิ์ ประสานกระทรวงทรัพยากรเร่งรัดดำเนินการพิสูจน์สิทธิที่ดินทำกิน พร้อมผลักดันสร้างอัตลักษณ์ทุเรียนทรายขาว สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ